อันแรกนะครับเราต้อง อัปเดตเฟิร์มแวร์ของตัว DJI Fly นะครับ ให้มันเป็นเวอร์ชันนี้นะ 1.1.13.5 นะครับ เสร็จแล้วก็มาเปิดตัวนี้ครับ ตั้งค่าแสดงผลมันจะมีคำว่า
ทำเป็นมากกว่า
FPV Light นะครับ กดเปิดก่อน เสร็จแล้วก็ เปิดโดรน เปิดแว่นนะครับ แล้วก็ต่อสาย Type C
ไม่ได้บิดแต่ว่าลดคุณภาพไฟล์ลง
เข้าตัวนี้ นะครับแล้วกดเข้าไปดูนะครับ
เปิดไฟล์เดิมมาใช่ไหมแต่ตอนเซฟอะ
มันก็จะเป็นภาพของตัว
Photoshop ใช่ไหม
โดรนนะครับ
AI ใช่ไหม
แล้วก็จะมีภาพของแว่นอยู่ในนี้
ตอน Export อะลด Quality จาก300เหลือ150เลย
ภาพของแว่น นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วก็ต่อออกผ่านตัว mini HDMI เอาเข้าคอมพิวเตอร์ผ่านกล่อง Capture Card ตัวนี้นะครับ โอเคครับ